เดี๋ยว วันนี้คุณจ่ายอีกแล้วเหรอ ทั้งหมด 420 บาทค่ะ แต่ว่าวันนี้ฉันคิดคุณแค่ 400 ก็พอ
ขอบคุณนะครับ
ฟ้า ฉันบอกแล้วไงว่ากับข้าวมื้อเนี้ยฉันเลี้ยงเอง แกจ่ายก่อนทำไมวะ แกทำแบบนี้เนี่ย ไม่ให้เกียรติฉันเลยนะรู้ไหม แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวมื้อหน้า ฉันจ่ายเองแกห้ามจ่ายก่อนนะเว้ย
ได้สิ
ไป เฮ้ยฟ้า ฉันปวดท้องอ่ะเดี๋ยวไปเข้าน้ำแป๊บนึงนะ
อืม
ค่าอาหารทั้งหมด 500 บาทค่ะ
เออคุณครับ เงินสดผมมีไม่พอนะครับ คุณช่วยรอแป๊บหนึ่งได้ไหมครับ พอดีเพื่อนผมเขาไปเข้าห้องน้ำอยู่
ได้ค่ะ
ตั๊ด แกพอจะมีเงินสดไหมวะ ฉันขอยืมหน่อยสิ100พอดีเงินจ่ายค่าอาหารไม่พอน่ะ แล้วโทรศัพท์ก็ไม่ได้เอามาด้วย
ฟ้า ฉันก็ไม่มีเหมือนกันว่ะ โทรศัพท์ฉันก็ลืมไว้ที่ออฟฟิศ โทษทีนะ
เออ คุณครับ งั้น เงิน100ผมขอติดไว้ก่อนได้ไหมครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมเอามาจ่าย
ไม่เป็นไรค่ะ งั้น100ถือว่าเป็นส่วนลดจากทางร้านแล้วกันนะคะ
ขอบคุณมากเลยนะครับ
ค่าอาหารทั้งหมด 600 บาทค่ะ
ฮัลโหล ฟ้า เดี๋ยวฉันมานะแป๊บหนึ่งพอดีมีธุระด่วนอะ แต่แกอย่าเพิ่งจ่ายนะ ครับครับ คืนนะ
งั้นผมจ่ายเองดีกว่าครับ
คุณคะเดี๋ยวก่อนค่ะ
ครับ มีอะไรหรือเปล่าครับ
ฉันว่าที่เพื่อนคุณพูดเมื่อกี้มันก็ถูกนะคะ คุณควรจะให้เกียรติเพื่อนคุณด้วย ค่าอาหารทั้งหมด 400 บาทค่ะ
แต่ค่าอาหารเพื่อนผมจ่ายไปแล้วไม่ใช่เหรอครับ
แต่ฉันได้ยินมาว่าคุณอยากจ่ายนี่คะ
คุณครับ ไม่เป็นไรครับ
คุณ เพื่อนคุณเขาออกตัวซะขนาดนี้ ถ้าคุณไม่ยอมให้เขาจ่าย มันจะเป็นการเสียมารยาทแล้วก็เป็นการหักหน้าเพื่อนคุณนะคะ
มา ผมจ่ายก็ได้ เอ้า โทรศัพท์แบตหมดอ่ะ ฉันขอโทษนะป้า
ฉันมีให้ยืมค่ะ
แต่ผมเป็น iPhone นะฮะ
ฉันก็มีให้ยืมค่ะ
ถ้าชาร์จแบตตอนนี้เนี่ย กว่าจะเปิดเครื่องติด มันเสียเวลารอนานมากเลยนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ ฉันไม่รีบ พอดีวันนี้ลูกค้าที่ร้านไม่เยอะ ฉันรอได้
เอะ ฉันจ่ายก็ได้ เอา
ขอบคุณค่ะ